ไปครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่สวนไร่สวนธรรมใช่ไหมครับของพี่บ้านไร่สวนธรรมเบาข้าวปุ้นนะครับ
ครับบ้านไร่สวนธรรม ครับ บ่าวข้าวปุ่นครับ
ผมก็ติดตามในเพจนะครับเดี๋ยวจะ
ครับเดี๋ยวขออนุญาตเอารองเท้าก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวจะพายาง
อนุญาต พา
ญี่ปุ่น
ร้านอยู่ไสก่อน
อยู่ไผ่บึงครับ
ฮะ
ไผ่บึงศรีสะเกษนี่แหละครับ
เออใกล้ๆ
อยู่ใกล้ๆ
เออไผ
50-60 โล
นี่ยะ
เนี่ย
แม่ยายไรศรีสะเกษ
โอ้ก็ดี
สวนนี่
โอ้
นี่จากอำเภอก่อน
เห็ดแดง
โอ้ นี่เห็ดน้ำหมาก ไป
ปลาย่างเหรอยายมันไม่อยู่ใน
อยู่สวนเพิ่น อืม
ต้นนี่ต้นยางต้น
ต้ นย่าง
เงินอันนั้นค่าต้นไม้โอนละเด้อเหลือแต่ค่าเห็ด
นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะให้อ้ายเพื่อนพาไปนะครับ เพราะว่า
ฮะ
พาคุณยายมา
ย่างครับ
เอาขันหมากมานำ
บอครับรวมไปต้นโลนต้นไม้กับเสียเห็ด
เอาคุณยายมา
<laughs>
พามาดูสวนเห็ดของอ้ายนะครับ อ้ายเราปลูกยางหน้า
เอาว่าเพิ่น
นะครับ
2,750 บาท
ผมก็เบิ่งในเพจของอ้ายนั่นแหละติดตามเพิ่งเห็นเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ผมก็กดติดตามครับ
แม่นบ่ครับ
แล้วก็เห็นโอ้อ่อนซ่อนว่าเปิดไปอยู่บ้านเฮาตัวนี้ศรีสะเกษ
ต้นนี้
ผมเก็บไปนะมันหลายแล้วเด้ครับดีอยู่แต่ว่ามันยังทันพอได้เห็นอยู่
ไหม
ครับ เพราะว่าฝนปีนี้ถือว่ากระปิดกระป้อยครับ
อ่อนซ่อน เนาะ
ถามว่าเห็ดเกิดยังบ่ทันได้เต็มที่นะ
นั่นว่าครับ
ครับ ประมาณเดือนสิงหาจะเต็มที่นะเพราะว่าปีนี้มันกระปิดกระป้อยยังหลา
อ๋อ แม่นผม
มันบ่ค่อยไม่นะ
ฝนบ่ค่อยมี ของผมก็ต้นซ้ำอ้ายแหละ แต่ว่าผมไม่ได้ปลูก
ประมาณนี้นะมันบ่
ผมปลูกสลับกันไปนะผมไม่ได้ปลูกแต่เฉพาะยางหน้านะครับ
อืม
อายุกี่ปีอะ
ของอ้ายน่าจะเป็นว่ามัน 7 ปีแล้วตัว
7 ปีแล้ว
อันนี้7 ปีเหรอ
ใหญ่เนี่ย
ใช่
ตัวใหญ่7 ปี ตัวเล็กน่าจะประมาณนี้แหละเราก็ปลูกไปเรื่อยเนาะ
ครับ
ไป3 ปี
อ่ะเข้ามาทางนี้เด้อครับ
แม่
แม่ความในบ่
พายาย
เอาหนู
นี่นะครับอ้ายเราพามาเบิง
เพราะว่าผมจะบ่ให้ผ้าบ่ให้ยางไปแบบทั่วทีบมันนะมันสิเหยียบ
พอมาสิเหยียบเสื้อ
ใช่ครับ
นะ
นะครับเห็ด
แม่ ตามคลอง แม่มาดูเห็ดนู่น
เพราะว่าผมตัดไปหลายชุดแล้วล่ะมันเหลือบางๆแล้ว แต่ว่าก็พอยังมีให้เห็น
พอยังมีให้ได้ดูได้ชมอยู่ ผมลุ้นอยู่ได้ว่าผมไม่ได้โทรมาหาอ้ายก่อนผมคือเดามาเลย
ถามว่าค่าพี่ทุกคนนี่ผมออกไปส่งต้นใหม่แล้วได้นี่
โอ้
ผม
นี่แม่ดูยายเลยเห็นไหมยาย
แล้วว่ายังบ่เก็บ
เห็ด อ๋อเราให้มาคนเบิ้งนั่นแหละนี่แม่
มาดู ยาย
ดูเห็ดละโงก
เอาไว้ยังบ่เก็บคันเก็บแม่สิได้เบิ่งบ่นี่
อ้ายเพิ่น เนาะ
เออ
เก็บแม่ก็บ่ได้เบิ้งนี่ต้นยางหน้าครับพี่น้อง
วันที่เอาไว้ให้คน
ป้าป๋า
นี่เก็บหัวเล็กๆ
มาดูแล้วก็เรียนรู้แล้วก็จะได้อธิบายได้
เป็น แนวทาง เอา อธิบายแนว อ้ายบอกไว้เลยโอ
เนี่ยครับหาดิ้นมันแห้งเห็นบ่
แม่นบ่เนาะ
เออ
เราใช้วิธีการคุมฟางช่วย
คุมฟางอ๋อยายเรามีฟางอยู่นะเราไม่ได้คุม
ครับ
ฟางครับ
คุมให้มันหนาๆครับ
คุมใต้ต้น
แล้วมันจะ ฟางมันเน่าลงไปเปื่อยลงไปมันก็จะเป็นหน้าดินใหม่
อืม
พอหน้าดินใหม่เกิดเห็ดมันก็เกิดได้มันอาศัยแค่หน้าดินเท่านี้ในการเกิดเห็ด
อืม
ประมาณนี้เอง
ครับ
ครับแล้วก็สำคัญคือต้นไม้ต้นนั้นต้องมีเชื้อเห็ดต้องติดเชื้อเห็ดเท่านั้น มันจังค่อยจะเกิด
อ๋อ
อืม
ถ้ามันมีเชื้อเห็ดอยู่ในต้นมันแล้ว
อ่า
มันจะเกิดทุกๆปีคือจังเห็ดป่า
อ๋อของผม
ครับ
อืม
ปลูกว่าบ่มีเสื้อ
หอดหนาฝน ฝนตกเอาฝ่าไล่ๆมาเบิ่งโลดเกิดโลด
อื ม
ครับ
จักเดือนนะที่ออกนี่
บ่แม่นเป็นปีไปแล้วอ้ายของอ้ายเพิ่นลงมาเป็นปีไปแล้ว
จากเดือน แมนครับ
นี่นะ
ถ้ามันเกิดไกลต้นใช่
นี่เด้ทรงพุ่ม
นี่ไงใบมัน
มันจะเกิดใต้ทรงพุ่ม
ใบ
มันเกิดตั้งแต่ตอนอายุ 3 ปี
รอบๆ
ตอนนี้ได้เก็บเห็ดมานี่4 ปีแล้ว
โอ้ดูเห็ดพี่น้อง
ครับแล้วก็
เพาะเธอเดียวเพาะเธอเดียว
เทื่อเดียวครับ มันติดแล้วก็เทื่อเดียวเลย
ป้า เราพี่แกลงเชื้อเห็ดแค่เทีเดียว
ครับ
นี่โอ้โหหอยละโงกพี่น้อง
คันมันติดแล้วต้นใดเคยออกแล้วมันก็ออกตลอดไปเลย
อ๋ออยู่ในรากเหรอ
อืม
ครับ เพราะว่าเห็ดชนิดนี้เกิดจากระบบรากอ่ะมาทางนี้เลยครับ
เออหลากมัน แม่เราบังเหยียบของเขาดิ <laughs> นี่พยายาม
เดียวดอกเห็นอยู่
จะได้เป็นแนวทางของสวนเรา
นี่ต้นปลูกไม้นี่กำลังได้4-5 เดือนแม่
เออ ไอ้กระปลูกธรรมดาเนี่ยลงดินธรรมดาบ่ต้องมีห้องพื้นห้องหยังแม่นบ่นี่ กระปลูกขุดดินแล้วก็ปลูก
อืม
แม่ก็ใส่อันนั้นปุ๋ยก็ใส่ขี้ไก่แกบใส่ข้างบนเขา
ธรรมดา อืม
ครับ
อืม
อืมอืม
ใส่ข้างบนแค่นั้นเอง
มาตอนแรกไอ้กระปลูกแบบจังไหนคิดจังไหนคืออยากว่าปลูกยางนามันอยู่บ้านอยากมาอยู่บ้านแม่นบ่
แต่ก่อนปลูกพริกปลูกถั่วครับปลูกไปปลูกมามันเมื่อยมันต้องได้เฮ็ดทุกๆปี
เนาะ เนาะ
อืม
อืม
บ่มีลมบ่มีเงาอยู่เลย
อืมแม่นแม่น
ฮ้อน ครับ แล้วครับผมมาคิดเบิ่งว่าคันผมเฮ็ดอยู่จังซี่ผมก็คงสิลำบากจนฮอดมื้อตายเลย
อืม
แม่น
ครับ
อืม
ผมก็เลยมาเฮ็ดต้นไม้ครับ
คือว่าซั่นเนาะ
เอาศาสตร์พระราชามาตอบโจทย์บันไดขั้นที่เก่าคือความยั่งยืน
เออ
แม้นลูกผมมันบ่มักในการเกษตร
เออ อยู่เนาะ มันก็ยังได้เก็บได้กิน
ป่ามันก็ยังใหญ่อยู่ มันบ่ต้อง
อืม
อืม
เฮ็ดหยังเห็ดมันก็ยังออก
อืม
และมรดกที่ถึงมันสิบ่มักส่ำใดมันก็ต้องได้รับ
อืม
อืม
อืมแม่นบ่เนาะ
แม่นบ่ล่ะครับ
อืม
แม่นแม่น
คันเฮ็ดเกษตรล้มลูกพืชล้มลูกอื่นๆกันคือลูกเต่าบ่สานต่อก็คือ
มันเฮ็ดทุกปีเนาะ
อืม
ป่าห่างๆดีๆ
เออ
ครับ
ถึงจะเจ้า
มันก็ต้องห่าง
ดินเขามันอยู่ต่ำๆเลยเฮาสูงพอ
อืม เอาดินเขาดินคือดินเหมือนเราดินเหมือนบ้านเราแหละล่ะแม่
นี่เห็นบ่ดินผมนี่เห็นบ่มันก็เกิดมาบ่ได้เห็นบ่นี่
ดิน ดินทราย
อืม
เนี่ย ผมเอาคุ้มเอาฟางคุ้มเนี่ยมันจังค่อย
ดินร่วนปนทราย โอ้แม่ดูดิ
อื
เกิดเนี่ย
ปา
ม
ด
ผมเอาฟางคลุมไว้มันก็เกิด
โอ้ฟางคลุมแม่เห็นแม่ไม่ชอบเอาฟางคลุม
ครับเห็นบ่แข็งบ่แม่
ดินแข็งคือกัน
แข็งกว่านี้อีก
เออ เอาฟางคุ้มมันแข็งอ่อนเบิดละ
<laughs> อืมโอเคโอเคแม่
แล้วก็มันเหนียวน้ำมาดินเหนียวน้ำ
เอาฟางคลุมเอาฟางคลุม
ก็เฮ็ดหนาดินไหมก็ยังว่า
โอ้พูดดิอันบาน
นั่นแหละคือปัญหาของโคกหนองนาขุดไต่ดินขึ้นมามาปลูกหยังมันสิเกิด
ปาด มั่งพี่น้อง อืม แม่ อืม
อืม
ครับ
ครับ
นั่นล่ะปัญหามันเลย
อืม
ครับ
อ้ายมาเบิ่งแล้วบ่
แล้วเอาอย่างเสีย
แล้วเห็ดมันออกได้ไงอะพี่
เออ ปืด
มันก็
อ้าย
ถ้ามันตามฟางเหรอ
เอาเทคนิค
ใช่ครับ
ราก
อันนี้ตัวบานก็หมดเลย
เดี๋ยวอ้ายเขาจะบอก อ้ายก็
ทำไม
เป็นก้อนเป็นปาด
นี่ผมตัดไปแล้วครับนี่เหลือแต่ดอกน้อยดอกเลนมันสิผมจะปล่อยให้มันเน่า
โอ้โห ทานี่คือปล่อยให้มันเน่าแล้วมันเป็นเชื้อเอง
ตัวนี้ ผมตัดไปแล้วประมาณ70%แล้วนี่มันเหลือ 30%ผมตัดลงไปเวิงทางผลเห็นบ่เวิงทางผลมีแต่ดอกใหญ่ๆจังซั่นล่ะแม่
อืม ปาดพี่น้อง โอ้เบิ่ง ปูน
เห็ด
ต้นใหญ่ๆฉันบ่เอานะ
<laughs> อะไรอ่ะวอนอยู่
ผมเอาไว้ให้มันเน่า
ปล่อยให้มันเน่าเป็นเชื้อเอง
ให้มันเป็นเชื้อต่ออีก
เออปีหนึ่ง
ให้มันเกิดในรอบหน้าให้มันหลายๆคือเก่า
ถ้ามันบานแล้วเขาก็
แค่ 3ต้นนี่
กิน
ผมนับเบิ่งว่ารอบเฮ็ดรอบแรกกับรอบที่2นี่ได้ประมาณ15กิโลแล้วนี่4ต้นครับ
ได้จาก กิโลแล้ว อ่า โลละ
ต้นละ 300
อืม
300แม่ ป๊าด
10 กิโลก็ 3,000 ครับ
เออ
4,500
โอ
ครับเฮ็ดนาไร่หนึ่งได้อยู่บ่กำไร
้
4,500
<chuckles> บ่ได้
บ่แล้วบ่ได้แล้ว
บ่ได้เด้แม่
เออนี่เว้ย
เฮ็ดยากก็เฮ็ดยากตัวนี้บ่ต้องเฮ็ดหยังมันแล้วครับ
เออ
แค่รักษาพื้นที่เฮาดีๆเฮาบ่เก็บเบิดแค่นั้นล่ะ
เออ
ดินคนกลางดินเฮาเด้
ครับ นั่นล่ะอ้ายเขาบอกว่าให้เอายา
แม่อยู่ไสอยู่ไผบึง
ไปบึง
อู้ยมันสิเลื่อนกันพอปานใดดินไผ
คือกันนั่นล่ะ
ดินเหนียวเด้
บึง เอ
คือกันนั่นล่ะต้องเอายามาคุม
อ
แบบนี้ล่ะดิน
เอ
<chuckles>
อ
แบบนี้แหละดิ อืม
มันก็คือเกิดเหตุอยู่หั่นน่ะ
อ้ายได้รดน้ำตลอดบ่หรือว่าปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติจั่งซี้
บ่ครับ คันหดได้ก็ดี
อ๋อเนาะ
ครับ
เอาขว้างลงแล้วก็หดให้มันชุ่มเนาะ
แม่นครับฟางลงมันก็สิเน่าเห็นบ่
อืม
อืม
มันก็สิเปื่อยพวกฟางพวกหญ้าเห็นบ่ผมตัดแล้วผมสิเอาเข้าเงาเข้าเงา
อืม อ๋อ อืม
พวกหญ้าพวกหยังขนมาใส่ให้มันอันนั้นให้มันเปื่อยมันย่อยเพื่อ
อ๋อ ให้มันชื้น มันถูกหมอก
คันอยากเฮ็ดเกษตรผสมผลสำเร็จก็คือเฮ็ดโครงสร้างของดินได้แค่นั้นเองครับ
อืม ครับ
อืม
ผมยังบ่ทันได้
ไอ
ตัดหญ้า
ผมค่อนข้างที่จะอันนั้นกับโคกหนองนาอยู่เพราะว่าโคกหนองนาเฮ็ดแค่ความสวยงามแต่ว่ามันตอบโจทย์บ่ได้
บอกเขา อืม ครับ
คือเฮาเรียนรู้แค่ว่าความสวยงามเฮาอยากให้มันงามแต่ว่าเฮาบ่เรียนรู้เรื่องโครงสร้างดิน
ครับ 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 อืม
ปัจจัยตัวนั้นเฮ็ดให้คนล้มนอนโคกหนองนามาหลาย
ฟางเฮา
ผมบ่ค่อยมีเวลาน่ะล่ะปลูกถิ้มไว้ถิ้มไว้คือกัน
ครับแต่ว่าคันปลูกป่าบ่ผิดเด้
ต้นประมาณนี้ประมาณนี้แหละของผมก็ต้นประมาณนี้หลายๆต้น
กลับแล้วเนาะพี่ ครับ
ประสบความสำเร็จเด้ออ้ายเด้อ โอ้ พูดอ้ายเลาปลูก เลาคัดขึ้นต้นมันก็ปลูกขายต้นไม้มันขายได้พร้อมเนาะต้นยางนาต้น
ได้ครับแล้วผมกำลังจะไปเป็น ผู้จัดการธกสของ
ป๊าด
กลางของกรุงเทพบินมาหาผมจะให้ผมไปเรียน
อ๋อ
เขาคอร์สเป็นผู้ตรวจคาร์บอนเครดิต
อ๋อ ผู้ตรวจ โอ้
แต่ว่าผมจะรับบ่คัน เบิ่งก่อนครับ
ถ้าเป็นจั่งซั้นมันก็สิยากแหน่จักหน่อยบ่ค่อยมีเวลามาทางนี้แหล้ว
ใช่ครับผมกำลังคิดอยู่
เอาแบบ
ว่าผมสิเกษียณหรือผมสิเอาตัวเข้าไปอีก
เนาะ <chuckles> เราก็พยายามเอาตัวออกมาแล้ว <chuckles> เขาเจ้าก็ดึงออกไป <chuckles>
<laughs> แม่นครับพยายามเอาตัวมาแล้วเขาก็ยังมานำเอาน่ะ
อยู่แบบนี้เรา แต่ว่าความคิดผมนะบ่รู้คือกัน อยู่แบบนี้เราก็มีความสุขอยู่กับครอบครัว
เนาะ มันก็พอได้กินอยู่
เราก็พอได้อยู่ได้กินเราแบบมีรายได้
แม่น
เราบ่ได้เดือดร้อนอิหยังแหม
หาเงินได้หลายแต่ว่าบ่มีเวลาใช้นี่มันก็
แม่น บ่มีเวลาใช้บ่ได้มีเวลาอยู่กับพ่อกับแม่กับครอบกับครัวกับลูกกับเต้า
เนาะ จาก
แม่
ประสบการณ์คนทำงานหลายหนักๆมาหลายแล้ว
แม่แม่น แม่น มีแต่คนอยากกลับมาอยู่แบบนี้ล่ะอ้ายที่ไปอยู่พู้นที่หยัง
<laughs> แม่นบ่
<chuckles> แต่ความคิดผมนะ
ผมก็ยังคิดอยู่ว่าผมคนมีแต่อยากออกมาอยู่แบบนี้แหละผมสิเข้าไปเฮ็ดหยังวะสิเข้าไปเฮ็ดหยังเขาบินมาหาผมเลยเด้ครับ
ความคิดผมนะ แม่น เออ เขาก็หนีอยู่แบบหนีแบบอยู่แบบธรรมชาติอยู่กับ
มาจากกรุงเทพส่วนกลางของธกส
สวนของเจ้าของ อืม
ดินเขา
เราก็รับจ็อบก็ได้อ้าย เอาแบบเป็นเคสเป็นเคสเป็นจ็อบไป
ครับเนาะ เป็นเคส
เราจะได้มีเวลา
เนาะ
ถ้าเราว่างจากงานสวนเราก็
ผมก็วางซั่นแหละ
เออ ฟิกวันนี้เราว่างนะ ให้ไปเป็นวิทยากรให้ความรู้ จากประสบการณ์ที่เราประสบความสำเร็จนี่ก็ได้ผมว่านะ
แม่นครับ เพราะว่าผม
<laughs> เราสิได้อยู่กับเมียกับลูกเต้า
ให้ผมออกไปทางนอกผมบ่อยากออกไปแล้วครับ แต่ว่าผมตั้งฐานรับอยู่บ้านดีกว่า
แม่น
คืนแล้ว
มีแต่คนมาหาเรานั่นล่ะอยู่นี่ <laughs> บ่อึดแต่สิเอาดอกผมว่าอ้ายก็ขายเชื้อขายเห็ดขายพันธุ์โอ้
อืม เนาะเปิดร้านกาแฟหน่อยๆจักอย่างหนึ่งเนาะ
แม่นเปิดร้านกาแฟแบบให้คนมาชมสวน
ชิวๆเนาะ
ให้แฟะอันคนอยู่บ้านพี่น้องเราก็ขายเปิดร้านกาแฟขาย เพราะว่าคนมาเบิ่งสวนเมยก็อยากนั่งกินกาแฟอยากกินร้านข้าวเปิดร้านข้าวร้านอาหารจั่งซี้แหม
เอาบรรยากาศเนาะชิวๆเนาะ
เออแม่น
นี่ตรงนี้ผมก็ถึงตบลงไปหันมันเกิดอยู่มันเกิดบ่หลายเกิดดอกหนึ่งเพราะว่ารอบแรกมันเกิดหลายแล้วผมก็เลยขึ้นเชื้อให้เขาก็ตบลงมา
อืม ครับ อืม
อืม
จริงๆวิธีการอันนั้น
แล้วเอาเสื้อ
อืม
ถ้า
แล้วเสื้อที่เราซื้ออ้ายมาอาลาดเลยบ่ครับหรือจั่งใดมันมีวิธีจั่งใดครับ
หลานเลยครับตาอ่ะเดี๋ยวขอว่านี้ครับ
แม่เข้าไปก่อนพี่อาร์มครับ
เอาจอบก็ได้ครับผมจอบน้อยๆก็ได้ครับ ซับคือจังเขาซับขวดนะแม่
จ้ะ
อืม
ซับขวดอ้อมบัดนี้เฮาลาดลงไปให้มันซึมลงระบบราก
อ๋อ ครับ
อืม
เอาง่ายๆก็คือเฮ็ดให้เชื้อเห็ดติดในระบบรากให้ได้คันติดในระบบรากมันจะเป็นแนวนี้เห็นบ่
อ๋อ ครับ
อืม
เนี่ยมันจะมีเชื้อขาวๆเห็นบ่เป็นใย
โอ้ใยเห็ดเนาะ
สังเกตมั้งบ่ นี่คือผมลงไว้ของผมมันติดทุกต้นแล้ว
อื ม
เนี่ยเห็นบ่
เออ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 ความชื้น
เนี่ยมันจะเป็นใยเลย
ถ้าความชื้นความอะไรได้ดินได้มันก็
ใช่ครับ เห็ดรอเกิดก็คือพวกนี้สะสมในระบบรากได้เต็มที่แล้วหลายเพียงพอแล้ว
อืม อ๋อ ครับ
ก็จะเกิดเห็ดมาให้เห็น
อืม
เนี่ยผมจะเอาอันนี้คุมเห็นบ่พอตัวนี้คุมมันเปื่อยลงไปตรงนี้มันจะเป็นหน้าดินใหม่ทั้งหมดเลย
อืม อืมอืม
มันจะมีความหวานซุย
ครับ
ระบบรากเขาขึ้นมาหาอาหารใดเขาก็เติบโตเชื้อราเห็ดก็
อืม อืม
เกิดได้ถ้าแบบนี้ล่ะแม่
ครับ
แห้งๆล่ะ อันไหนมันสิเกิดได้เอา
อืม บ่
แห่งก็นี่ขาว
เออ
<laughs>
ศาสตร์ของพ่อหลวงเพิ่นเลยบอกว่าคุมดินห่มดินอย่า
ขี้ฝุ่น
อืม
เปลือยดิน
อืม
ครับเฮ็ดแบบนี้ซ้ำๆได้ 2-3ปีปลูกหยังก็งาม
ครับ ครับ
ครับ
ฟางว่าบ่เรื่อง
ฟางเรามีไว้แล้วแต่ยังบ่ทันได้คุม
อะไรครับผมบ่คุมยังเถื่อน
เออ
บ่มีเวลาติ
บ่มีเวลา
นั่นแหละเขาเอ่ยว่า
ผมบ่ค่อยได้อยู่บ้านมีแต่ปลูกไว้แล้วให้แม่เลาเบิ่งแม่เลาก็บ่มีเวลาได้เบิ่ง
หนึ่ง หาคนบ่ค่อยมีธุรกิจหรือว่าบ่มีเงินหนึ่งจะไม่มีเงินแต่ว่าเวลาเยอะ
อืม เออ ครับ เออ
ครับแต่ว่าคนที่มีเงินคนที่มีงานมีเงินนะแต่ว่าไม่มีเวลาใช้เงิน
<chuckles> เออ แต่ว่า เออใช่ <chuckles> เออ
ครับ อันบ่
ครับ
เวลาเกษียณออกมาเฒ่ามาแล้วมีเงินนะแต่ว่าตอนนั้นคือกินอะไรไม่อร่อยแล้ว
อืม ครับแม่นอยู่
มันต้องบริหาร3 สิ่งนี่ให้ได้
อืม ให้ได้เนาะบาลันซ์กัน
ครับ balance กันหนึ่งคือมีเวลาแบบพอดี
อืม ครับ
มีเงินแบบพอดี
อือฮึ
มีความสุขแบบพอดี
ใช่เราบ่ต้องการหยังดอกกินอิ่มนอนหลับแล้วก็อยู่กับครอบครัวแล้วอยู่กับธรรมชาติจั่งซี้ล่ะดีแล้วอ้าย
คนที่เฮ็ดงานหลายๆสู่งานหลายๆจะเข้าใจจุดนี้นะ
เนาะเมื่อย
<laughs> หนึ่งเมื่อยกับคนเมื่อยกับเจ้านายเมื่อยกับลูกน้องเมื่อยกับ partner part-time ไปโอ้
คนครึ่ง ครึ่ง ครึ่ง คนครึ่งชีวิตครึ่งคนแล้วมันก็เลยเป็นแบบอยากกลับมาอยู่แบบอ้ายนี่แหล้ว พี่บ่าวข้าวปุ้นแกโชคดีนะแกมาถูกทาง
โอ้ 30 ถูกทางกับแบบ
แกแบบ เนาะ กว่าจะมาประสบความสำเร็จไอ้
แมน
นี่อันนี้คือต้นพันธุ์คือเพาะเมล็ดแล้วก็จะมีเชื้อด้วยใช่ไหม
ใช่ โอ้หลายปี
ลงเพาะเชื้อด้วย
6-7 ปี8 ปีแล้ว
แล้วก็ลงเพาะเชื้อด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไอ้มีเชื้อขายด้วยแล้วก็มีต้นพันธุ์
ครับต้นพันธุ์ชุดนี้นี่เขาจองกันหมดแล้ว
ชุดนี้เขาจองหมดแล้ว
ครับ
<laughs> โอ้นี่
จองหมดแล้ว
จองหมดแล้วป๊าด
เดี๋ยวจังหน่อยเดี๋ยวก็เป็นลมเป็นเงาแล้วก็เห็ด
เนาะ
ก็
สูงใหญ่กว่านี้ให้งาม
สุ่มเป็นสุ่มเป็นสุ่มเป็นสุ่มเห็ดสะพานเห็ดศาลากลางน้ำแล้วก็
แมนไอแมนเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดกับน้ำขายแล้วก็กาแฟ
ครับ แมนครับ ปั่นดอกเห็ดละโงกดอกใหญ่ๆที่สุดในประเทศไทย
เนาะ แล้วก็ใช่ใช่ใช่ทำเป็นสัญลักษณ์
เพิ่น
signature ของร้านจุดขายของร้าน
สร้างโมเดลขึ้นมาสร้างตัวตนขึ้นมา
เออ ใช่ใช่
ครับ สวัสดีครับ
เออ สวัสดีครับนี่
เป็นหยังหูบ่หูละไปว่าเป็นหยังคือบ่อ่านเป็นหยังคือบ่รับโทรศัพท์
<laughs> แจกหลาย นี่
<laughs> ผมโพสลงไปแบบคอมเมนต์ก็บ่บ่ตอบแชทก็บ่ตอบเขาปล่อยผม
ว่าต่อ ผมมีเวลา นี่ไอเฮงสิเพจไอก็ได้เงินเพจไอได้เงินไป
<laughs> ได้
เออเห็นไหม
ครับ
อยู่บ้านแล้วก็ได้เพจก็ได้เงิน YouTube ก็ได้
ครับก็ขอสัก ตั้งเป้าไว้ว่าในเพจได้เดือนละ
TikTok เอ้ยใน ต่อ ก็ได้
100,000ต่อเดือนนี่ก็พอแล้ว
เนาะ ไม่ไหม มันมีแต่ได้ก็ได้แล้วอาชีพไปดิ้นรนหาเรื่องให้เจ้าของให้อย่างฟุ้งบา
ก็นั่นแหละครับ แล้วผมจะไปทำการตลาดใหม่ทำไม
เออแล้วก็เหนื่อยตัวเองหมายถึงว่า
การตลาดเราดีแล้วถ้าการตลาดเราไม่ดีจริงเขาไม่วิ่งมาหาเราหรอก
เออใช่ใช่ใช่คือ
เห็นปะ
อยาก ให้ความรู้เป็นวิทยาทานคือเราแบ่งเวลาของเราไป
อ่า
ให้วิทยาทานอย่างนั้นก็ได้จะได้บุญด้วยได้แบบอันนั้นด้วยอย่างนี้สิก็ได้
ใช่ ครับ ก็แบบนี้แล้วครับคนเข้ามาคือผมไม่ได้เก็บ
เออ ครับ
ค่าใช้จ่ายคือผมมีรายได้จากพี่น้องเราเนี่ยอุดหนุน
เออ แมนแมน
ครับ
ขอดูเพจดูอะไรอย่างเงี้ยเออเออเออครับ
ค่าความรู้ผมแบ่งให้เลยครับ อยู่ที่ใครอยากได้นะใครไม่ถามผมก็ไม่ตอบนะ
ครับ เออเออ ดีดีดี
<laughs>
แล้วก็ปลูกเป็นหลายๆอย่างก็ได้เออไอ้ก็มีสวนคุณเบิ่ง บักเขือบักเขือหยังก็มีหมดแล้วเนาะ
แม่นครับอยู่ที่ว่าเฮา
ดินน้ำบักฮุ่งบักเฮิงเขาก็มีโอ้มีความสุขหลายเอ้ยแบบนี้แหละผมชีวิตที่ผมใฝ่หาก็อยากที่
แก้วหมอน แม่นบ่
<laughs> เออ
ที่สุดของชีวิตแล้วก็คือ
ที่สุดของชีวิตแล้วมีความสุขอยู่กับบ้านอยู่กับนี่แหละ บ้านเกิดเฮาพัฒนาบ้านเกิดเฮาให้มัน สร้างรายได้สร้างงานให้กับชุมชนพอแม่นบ่
ครับ
เออครอบครัวพี่น้องเอามาเฮ็ดให้เห็นบ่
แม่ มีรายได้ครับมีรายได้ทุกคน
เออ
happy ทุกคนเลยครับ
เออ ครับเห็นบ่ <laughs> อยู่บ้านก็มีเงินบ่ต้องไปดิ้นรนไปกรุงเทพไปกรุงไทยอันนี้คือน้ำเชื้อเห็ดอันนี้
<laughs> บ่อน้ำเปล่าครับ
อ๋ออันนั้นน้ำอันนี้คือน้ำผสมน้ำจุลินทรีย์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับไม่
อาเชียเห็ดจะเป็นตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมเปิดน้ำให้ดู ใช่ครับ
อ๋อเราต้องบำรุงดินบำรุงพืช
ตัวนี้จะเป็นเชื้อเห็ดที่ผมทำ
เชื้อเห็ดอ้ายเห็ดนู่นนี่
ครับตัวนี้ของแท้เลยนะครับ
ปาด เชื้อเห็ดพี่น้องเบิ่ง
ครับ
อึ๊บอึ๊บ
แล้วก็มีแต่ดอกเห็ดเน้นๆนี่เห็นบ่
เดี๋ยวนะ โทษทีนะครับ
ผมไม่ได้ไปสม
โอ
น้ำให้มันเยอะ
้
ครับนี่ของผมสมเห็ดเน้นๆเลย ครับ
พี่น้องดู
เต็มครับข้างล่างยิ่งเยอะกว่านี้เห็ด
เนาะโอ้
ครับ
แล้วก็เอาไปกรอกใส่
ใช่ครับ
ขวดขายอีก มีรายได้จากการขายเชื้อเห็ดอีกโอ้
มีเพจนี้เท่านั้นที่เปิดให้โจ่งแจ้งที่สุดแล้ว ครับ
<laughs> คนบ้านเดียวกัน
<laughs> โจ่งแจ้งที่สุดแล้วกรรมวิธีอย่างเดี๋ยวผมจะตัดคลิปอยู่ครับตัดคลิปตอนที่ผมผสมเชื้อเห็ดเพื่อเป็นวิทยาทาน
<laughs> ขอบคุณครับ เออ ครับ เออ อ้ายก็เฮ็ดคลิปแต่ละคลิปแต่ละคลิปลงไปในเพจ YouTube อันในช่องแดงช่องดับอันต่อนำ
ใช่ครับ
มันก็สร้างรายได้เฮาอีกทุกช่องทางเลยเดี๋ยวนี้
ช่ องแดงช่องดำช่อง
เอาทุกอย่าง เอาทุกช่อง เอาทุกช่อง
ทุกช่องนะครับ
ต้องมีคนแอดมินต้องคอยคนทำอย่างเงี้ย
ครับ
คนอยากรู้คนอยากเห็นเรื่องพวกนี้หลายแล้วได้มีความรู้ ได้เงินพร้อมโอ้สุดยอด
ครับตัวนี้ก็จะเป็นถังเห็ดที่ผมเห็ด ถังเห็ดที่ผมซื้อมาด้วยแล้วก็เห็ดตัวเองด้วยครับผมใส่เป็นอย่างสีเลย
อ๋อ อ๋อ นี่ โอ
ครั้บ นี่ยังมาว่าท่านเบิดเลย
อ๋อเป็นรอบเป็นรอบจะเป็นถังใหญ่ๆเลยครับ
ใช่ครับ ผมซื้อเห็ดปีนี้เบิดประมาณน่าจะ200,000กว่าบาทเกือบ300,000
อืม อาร์ต
ดอกเห็ดแก่เพื่อจะมาทำเชื้อ
โอ้มาสมเชื้อ
ครับเพราะว่าเห็ดชนิดนี้ก็มาจากป่าธรรมชาตินี่แหละครับ
อืม
เห็ดละโงกต่างกันแค่สายพันธุ์แค่สี
อืมครับ ครับ ครับ แต่ว่าในสวนเฮานี่ก็มีแต่ว่ามันก็บ่ได้หลายส่ำนั้นเพราะว่าเราก็เอาขายนำ
ใช่ครับมันไม่เพียงพอต่อ
เศษที่ มันไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาดด้วยเนาะของ
ต้อง การของตลาดของพี่น้องที่สร้างเข้ามา
อืม อืมครับ
ก็ต้องเอาจากข้างนอกครับ
อืม สุดยอด สุดยอด
ครับ
สุดยอดพี่น้อง
ตอบโจทย์อยู่ครับ
นี่พี่น้อง
ยอดขายปีละ10 ล้าน
ใครที่สนใจแล้วก็โอ้โห
นะ พอเพียงได้ครับ
มันเกิน <laughs> สุดยอดไอดอลไอดอล
ครับพอเพียงได้ครับ
<laughs> ขอบคุณมากๆเออนี่ขอบคุณไอ้ข้าวปุ้นนะครับที่
ครับ
พามาชมวิธีการแล้วก็มาชมสวนนะครับ
ยินดีมากๆครับยินดี
บ้านไร่สวนธรรมนะครับเห็นตัวอย่าง
ดินทรายเลย
ครับ
แล้วก็สำหรับใครที่สนใจก็เอามาลองเป็นตัวอย่างแนวทางในการ
ครับ
เฮ็ดด้วยครับเด้อนะครับ
อ่า
นะครับ ขอบคุณนะครับอ้ายขอับคุณครับ
คร บสวัสดีครับ